เดี๋ยวพี่น้องยาวอาดลาดปาดมาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดโนนอดน้ำยายแม่พุ่นเนาะตากฝนตากฝน อือเก็บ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 พุ่นเก็บไปสิละไปให้ตะดอกใหญ่ๆ พุ่นน่ะ ปาด โอ้โห พุ่นน่ะ พี่พ่ออีแม่คอย เก็บเห็ดตากฝนพี่น้องจ้า มาเด้อมาเก็บเห็ดมนต์ยายแม่ โอ้ พุ่นน่ะ โอ้ยแต่ดอกงามๆพี่น้องดอกอวบๆเลย อืม ปาด ฝนตก อืม พี่พ่ออีแม่ข่อยอืม อืม อืม เปียกเบิด ได้ลงมาแล้วล่ะได้มาแล้วเก็บรถเนาะพี่น้องเปียกบ่เป็นหยังดอก เบิดแล้วบ่คุณเนาะ คุณเนาะ มนอบขันเพิ่นได้ออกเพิ่นได้ออกเป็นหมู่เด้พี่น้องคุณเนาะ คุณเนาะ ครับโอ้โหกระโฟเนาะพี่น้องจ้า อืม อืม เปียกเบิดแล้วโทรศัพท์ โทรศัพท์เอามา เอิ่น เอาโทรศัพท์มาสองเครื่อง ลูกโทรนำ ฝนตกอีแม่อยู่ไสพะนะเปียกเบิดแล้ว อืมไปแล้วล่ะ เอาโดน อืม มันได้ลงมาแล้วนะพี่น้องก็สิเก็บแล้วเนาะ เนาะ อืม อืมดอกนึง ป้า โอ้ยอ่อนซ้อน น่ะมาดอนนี่พี่น้อง ดอนแรกแหกมัน กระโปกกระโป โอ้ยฝนตกพี่น้องจ้าจมพร้อมเก็บพร้อมพุ่น ตัวดอกใหญ่ๆ ขาอวบๆ ตกลงไปก็สิแข่งฝนเก็บบัดนี้ อืม ก็สิแข่งฝนเก็บ มันเป็นหยังดอก นะก็ดอกอวบพี่น้องขาอวบทั้งนั้นเลย เพราะมันเป็นนาเฮ็ดอันนี้ออกแล้วนะพี่น้อง อืม เป็นนาเฮ็ดมุ่นอบออกแล้ว ลงมาค่อยๆนึงบัดนั้นแห้งเขาแห้งเขาลิ้นเขาลิ้นเขาแม่พี่น้องจ้ะ อืม โอ้ยลูกโทษน้ำ <laughs> อีแม่กำลังเก็บเห็ดลูกละ ได้มาแล้วล่ะเก็บมันโลดเนาะพี่น้อง ไปต่อไปเปียกแล้วล่ะ อืม ไปต่อไปต่อ ไปต่อพี่น้องฝนตก <laughs> เปียกไปเบิด ย่างต่อได้มาแล้วพุ่นน่ะ เห็ดอยู่ทั้งนาพุ่นขาวจานพานอยู่ฝนก็ตกพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ <laughs> โอ้ โอ้ยทั้งฝนตกทั้งเก็บเห็ดบัดนี้พี่น้องเอ้ย ม่วนคักบ่บัดนี้ยายแม่เห็นดอกไงเพิ่น บานปงเซิงเป้งเซงพุ่นอืม อืม ดอกนึงเห็นอยู่เมื่อกี้นี่ อืม อืม อืมถ้าเพิ่นบานแล้วติดแข็งพี่น้องเก็บอ่อนๆไข่อยู่ เออเก็บเห็ดตากฝนมาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดตากฝนน้ำยายแม่ <laughs> ลมก็บ่เป็นลมแล้วบาดที่นี่ อ่ะ อุ้ยฝนตกพี่น้องจ้า ฝนตกฝนตกอือเก็บจักหน่อยสิก็เมียดอกพอได้ กินแต่ละเห็นเมื่อกี้นี่ ตั้งร่มเอา อืม อืม มันกำลังขึ้นกำลังพอดีนะ แต่ละดอกนึงเห็นแวบๆใส่ละ หัวตะขึ้นเนาะ มีสามดอกคนนี้วะคุณโอ้เด้ ฝนตกพี่น้อง นี่ลงมาแล้วตอนมาหันบ่ได้ตกแห้งนี่คึมๆอยู่ น้อยหน่อยๆแล้วก็เศร้าเศร้าแล้วก็เออไป ซ่องมึงเห็ดมนอบก็น่าดอก ค่าได้พะนะ เออ จะไปตัดขาบ้านดอกนี่ ยังไดนี่ฮะเรียกเอาไปพี่น้องอัน ให้เสียเพิ่นอยู่นี่เนาะ อันเฮาไปตัดบ้านก็เสียเพิ่นเนาะ อืม กำลังอ่อนๆ อืม อืมฝนตกอืมอืม อืมดอกนึงนะ อืม เขาจะพูดขึ้นมา อ่อนๆนั่น คันเพิ่นบานบอกไงเปิงเซิงคนนี้ถึงเพิ่นบานนี่เออ ดอกเพิ่นยังบ่ทันได้บานเที่ย โอ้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  ฝนตกคักตกแน่นี่ปาน อืม ตกข้อยก็สิเก็บแบบนี้พุ่นน่ะ อืม ฝนตกข้อยก็สิเก็บ อบ อืม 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 ตัดขาพร้อม เฮ็ดให้หายากพี่น้องนี่ อืม เฮ็ดหายากอืม อืม อืม ลืมกัน อืม ไม่ลงมาได้เปียกแล้วก็ เก็บโลดเนาะพี่น้องอืม อืม มา ฉันเราเห็นอยู่แป๊บๆอยู่เมื่อกี้นี่นี่ โอ้ยเอา ตกเข้าไปเจ้า อืม กลางโจะกลางลมก็ซ้ำบ่กลางนะพี่น้องเปียกคือเก่า อืม ออกไปแล้วล่ะอืม อืม อืม อืมงามเลยนี่ อืม ม้วนอกอ่อนอยู่ อืม ถือฝน ถูกฝนถูกฝนอ้าวฝนตกลงมาแล้วพี่น้องจ๋า อือฮึ ว้า คุณน่ะอยู่มุมคุณน่ะอันนึงอีกคุณ อืม อืมกองไว้หั่น ว้างามเนาะ กินได้เด้อพี่น้องมันเป็นเห็ดเห็ดมุนอบนี่ โมเบียจ้ะนี่ กินได้ คุณน่ะ นี่ดอกหนึ่ง อืม โอ้โอ้ตายตายตาย งามแทนคุณน่ะ อืม งามเนาะ อืม เป็นเห็ดที่กินได้พี่น้องเห็ดอันนี้โมเบียจ้ะ เป็นเห็ดมนอบ อืม อืม แซ่บคือหยังนี่ มันจังเห็ดกระด้างบ้านเฮานี่ อืม ตัดขา กันพี่น้อง โอ้ยไปแกงไปแซ่บพี่น้องเฮ็ดจั่งใดกินก็แซ่บเด้อเห็ดอันนี้ กันคือกันกับเห็ดกระด้างบ้านเฮาพี่น้องจ้า เอา เสียงเฮ็ดหยังในป่า ต่อตัดก่อน เสียงเขาเจ้าเฮ็ดอีหยัง มันขามันเหนียวพี่น้องมันต้องตัดออกหลายๆเด้อจ้ะนี่ อืม มันก็จะเฮ็ดยังไงในป่า ขาเพิ่นเหนียวไม่ตัดออกหลายๆเอาไปซุป คืออยู่ คือจังฝนตก แล้วนี่ อืมตกอีหลีอ่ะย้อยลงมาย้อยไปย้อยมาตกอีหลี หนึ่งสองสามดอก ในป่า อืม ว้ายตกอีหลีฝน อืม มันซ่อนขาเพิ่น <laughs> จะเป็นงามผุนดอกหนึ่งสองดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บมันก่อน ว้ายฝนตกพี่น้อง อืม งาม สวยงามตามธรรมชาติ อืม หลายๆดอกเติบมะมุเนี่ย อืม อุ๊บอุ๊บอุ๊บ ตาลายแล้วพี่น้อง อืม หลายเติบ ฝนตกลิ้น โอ้ลิ้นตกค่อยๆตกไปตกไอ้ลิ้นไปลิ้นมาแห้งขึ้นแห้งขึ้นเนี่ย อืม อืม อ่อนขันเพิ่นบานบักใหญ่พุ่นเด้พี่น้องนี่ เห็ดตรงฝนก็เอิ้นได้พี่น้องอืม เห็ดตรงฝนฝรั่ง <laughs> แต่อยู่ในตำราในหนังสือก็เห็ดมนฮบมนฮบนี่แหละพี่น้องมนอบนี่แหละอืมก็เก็บกินซุปีพี่น้อง แซ่บพี่หยังนี่ ขาเพิ่นเหนียว อืม อืมไม่มาออกนี่ อืม อืม พุ่นดอกหนึ่ง อบ ล่มตกแล้ว สองดอก อืมดอกนี่ เปิงเซิงอยู่งามคัก อืม ถุงมือก็บ่ได้ใส่ ใส่ยากมันถือฝนพี่น้อง อืม งาม อ่อนๆอยู่ อืม ได้ผักอันนี้มาพร้อมเก็บต้อง <laughs> ยังก็เมลิซานี่มาเฮ็ดเป็นแท่นผักอีตู้ค่ายาแกงพี่น้องพุ่นนะโอ้ยมีแต่ดอกอ่อนมุกมุก มีแต่ขาอวบๆพุ่นนะดอกอ่อนซ้อนนังวะ อืมตากฝนทั้งลูกกระโทน้ำ โอ้ยได้ตั้งหลายพุ่น น่ะ เด้อพี่น้องมาเอาไปแกง คือกันแล้วก็เผ็ดกระด้างบ้านเฮากินนี่โอ้แซ่บหลายพุ่น อืม ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ๋า <laughs> อืมพุ่นนะโอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน ตั้งหลาย อืม ดอกอวบ